ถึงค่าตัวจะไม่แรงแต่ก็อยากจะให้เช็คกันนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งสั่ง Lemorele USB C 13 in 1 ถ้ายังไม่เช็คข้อมูลเหล่านี้ หากอ่านชื่อแบรนด์ผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เรื่องแรกก็อย่างที่ทราบเลยว่าตัวนี้เป็น USB-C adapter ดังนั้นสิ่งแรกที่เราต้องดูก็คือ PC หรือ Notebook ของเราเนี่ยมีพอร์ต USB-C หรือไม่ ถ้ามีก็ไปข้อต่อไปได้เลย ต่อมาต้องเช็คว่า USB Type C ของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชันอะไร เพราะตัวนี้เนี่ยมีทั้ง USB A 3.2 และ USB C 3.2 ที่สำคัญมี HDMI และ Audio Jack 3.5 มิลลิเมตรด้วย ดังนั้นเนี่ยจะต้องเป็นพอร์ตที่รองรับฟังก์ชันการส่งสัญญาณข้อมูลและวิดีโอได้พร้อมกัน เพราะฉะนั้นพอร์ต USB-C ที่เราจะใช้งานต้องเป็น USB-C เวอร์ชัน 3.1 Gen 1 ขึ้นไป หรือถ้าเป็น Thunderbolt เนี่ยจะโอเคมาก สุดท้ายหากมีครบทั้ง 2 อย่างแล้วเนี่ยสิ่งต่อมาที่ต้องเช็คก็คือ จอที่เราจะใช้งานเนี่ยรองรับความละเอียดที่เท่าไหร่ และมี refresh rate เท่าไหร่ เพราะตัวนี้เนี่ยรองรับที่ 4K 30 Hz ดังนั้นถ้าจอของเรามีความละเอียดอยู่ที่ 4K แต่มี refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ก็จะใช้งานได้เพียง 30 Hz เท่านั้น และนี่แหละคือสิ่งที่ต้องเช็คเมื่อเราจะสั่งซื้ออุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่งมาใช้งาน ส่วนเรื่องสเปคอื่นๆ ตามนี้เลยอย่างที่บอกว่าตัวนี้คือ USB-C 13 in 1 ดังนั้นต้องมี 13 พอร์ตแน่นอน ก็จะมีทั้ง HDMI 2.0 VGA Audio Jack 3.5 TF และ SD Port USB A 3.2 USB A 2.0 USB-C PD 100 วัตต์ USB-C 3.0 และพอร์ต LAN RJ45 อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เกือบลืมบอกไป ผมได้ลองต่อจากสมาร์ทโฟนออกจอด้วยสาย HDMI ดูแล้ว สามารถทำได้นะ แต่ก็กลับไปที่เรื่องแรกเหมือนเดิมว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยเป็น USB Type C ไหม และเป็น USB Type C เวอร์ชันไหน เอาเป็นว่าใครที่กำลังมองหา USB-C adapter แบบ 13 in 1 ใช้งานได้แบบครบๆ ต้องห้ามพลาด Lemorele USB C 13 in 1 กับค่าตัวเพียงแค่ 855 เองก็ลองคิดดูว่าค่าตัวเพียงเท่านี้กับสเปคและฟังก์ชันการใช้งานที่ได้ไม่คุ้มได้ยังไง